โชเดะ ยะเฮย
เฮ้ย
ยะเฮย
อย่าเฮ้ย
ยะเฮย
คุณอย่าไปยอมมันนะ นี่ไงคิวมันมีขวด
หวด <laughs> มีน้อง FC ได้ ดีใจด้วยนะ ได้ออกคลิปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Blade Ball คุณผู้ชม ถ้าอธิบายนะครับ รูปแบบก็คล้ายๆกับการตีปิงปองอะ <laughs> แต่ว่าเป็นการตีปิงปองแบบหมู่ไง โอ้ย เพื่อนตายไปแล้วคนนึง
มามามา เฮ้ยเฮ้ยมาเอ้ยเอาเฮ้ยมันจะพุ่งใครใครเฮ้ย
เอา มา เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> โช
เอ้ย เจ๋งเจ๋ง
อย่าเฮย อย่าเฮย
เย้
อย่าเฮย
เฮ้ย
มา มาอีก
เฮ้ย
มาอีก
มาเลยเอ้ย
มาอีก มาอีก
โอ้ยคุณนะ มันมี skill ปะ
อะไรอ่ะ กด skill มันคือ skill มันการป้องกันมันตีไม่ทันอ่ะ
เย่เย่
โอ้โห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 ทำไมสองคนนั้นเขาโหดกันจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไป เลือกโหมดคลาสสิกเหมือนเดิมนะครับ คนชอบเล่นในโหมดคลาสสิกกัน ทีมไม่ค่อยเล่นกันหรอก ด่านนี้ค่อยดูง่ายขึ้นมาหน่อย
ไหนละอยู่ไหนละ
เฮ้ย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 
บอลอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาหาฉันอ้า
เฮ้ย
ได้ด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะเฮ้ยมันจะมาแล้ว
ต้องซูมออกเยอะๆหน่อย คุณมา
เอ้ยนี่เอ้ยโอ้ยไอ้นี่มัน โหหน้ามันโหดนะฉันกลายเป็นต้นไม้
โอ้ย ตายกันไปหลายคนแล้วตอนนี้ ชึบ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ มา เสือมา มา มา อึส อย่าเฮ้ย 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 อย่าเฮ้ย
ไม่รอดเลย
สงสัยกระดูกหมาที่เราซ่อนเอาไว้ใต้ดินมากกว่า 35 ปีจะใช้ไม่ได้ผลนะเนี่ย น้องๆ FC ที่เข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็มีการทักทายเรา แล้วก็ที่สำคัญเลยมีน้องที่มาเล่นด้วยกันเนี่ย เขียนชื่อพี่แพรถูกด้วยอ่ะ ที่ผ่านมานี่คือไม่มีใครเขียนชื่อพี่แพรถูกเลยนะ
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลย
ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยไม่คิดว่าทุกคน จะจำพี่แพรได้อ่ะ <laughs> มันเก่งอ่ะมันวิ่งตามบอลเลยอ่ะโอ๊ยมันมาละอ้าย
อัดมัน สู้มัน สู้มัน
อุ้ยอันนี้มันเก่งอ่ะไอเนี่ยโอ้มันเล่นมันที่หนึ่งปะเนี่ยมัน
อย่า เฮ้ย โอ้ย เกือบไปทางตั้งตัว
อ๋อ ฉันบอกแล้ว
<laughs> ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ เมื่อกี้คือกดแล้วนะ กดแล้วแต่ก็ยังตายอยู่ดีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไร
มันแม็กเลยอ่ะคุณ
โอ้ตรงนี้คือการสุ่มอะไรอ่ะ สุ่ม skin อาวุธเหรอ <laughs> ได้เป็นหินอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวดูสิ
ไหน
ในส่วนตรงนี้นะครับจะมีเป็น skin ดาบให้เราใส่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมสุ่มได้ skin เจ้าตัวไหนมาเอ่ยอ๋อ ดาบในหิน
ไหน
<laughs> นี่
เฮ้ย
<laughs> เป็นดาบนะครับที่ปักอยู่ในหินซึ่งไม่มีใครดึงออกใช่ไหมก็เลยตัดเอามาทั้งก้อนหินเลย
ใช่
<laughs> ตลกดี
เจ๋งมากเจ๋ง
แล้วก็มีส่วนของที่เป็นพวกความสามารถพิเศษด้วยนะครับอย่างของเริ่มต้นมาก็จะเป็นความสามารถในการ พุ่งเร็วแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยใช้เงินในการซื้อได้นะครับ300 coin พวก skill หลังๆนี่ก็จะไม่รู้ด้วยไม่รู้ว่าหาด้วยวิธียังไงนะครับแต่น่าจะเป็นการสุ่มหรือเปล่า
นี่คุณดูของพี่แพรดิเจ๋งอ่ะเรืองแสงด้วย
เฮ้ย ทำไมคุณได้ดาบดียังอ่ะ ขี้โกง
เย้
แลกกระดาบในหินของฉันไหม
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> มาในสุดก็ได้เล่นสักที
ดาบตัวใหม่ของพี่แพร
ทำไมคุณมีดาบเรืองแสงเขียวๆด้วยอ่ะขี้โกงอ่ะ
เพราะคุณมันได้ดาบยุคดึกดำบรรพ์ไง
เฮ้ยตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ มา เมื่อไหร่จะมีคนเสิร์ฟลูกมาให้เรา
ไม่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 อุ้ยกลายเป็นต้นไม้แล้วว่ะ
โอ้ยตายไปแล้วอีกคนนึงนะครับ
เฮ้ยคุณได้ยัง
เฮ้ย
เออ
ยังไม่ได้ตีเลย
โอ้โหรอมาตั้งนานคุณน่ะ
<laughs> มารอบนี้แหละขอแก้มือหน่อยให้ได้เล่นก่อนเถอะ เฮ้ยลูกบอลมาแล้วลูกบอลมาแล้ว
เฮ้ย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 
ลูกบอลมาแล้ว
เอ้ย เจ๋งเอ้ย
มา
เอออุ้ยไอ้นั่นมันคิวได้อ่ะ
เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้ตีกับเขาบ้างแล้วทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาหาคุณอีกแล้ว
เสิร์ฟหวดอย่าเฮ้ย
เอ้ย โอ้โห ไม่ใช่ skill ใส่คุณอ่ะ
โอเคถือว่าคุ้มแล้วโอเคครับสำหรับเซิร์ฟนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเซิร์ฟ Blade Ball คุณผู้ชมก็มันดีนะสนุกดีคุณผู้ชมแต่ว่าคงต้องไปฝึกมาก่อน อาจจะต้องไปฝึกหลังไมค์มาก่อนจะได้แบบสนุกสนุกไง <laughs> โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มหัวแดงบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว